ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสงครามกิจเลิศไพโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อชาติในฐานะหัวหน้าพรรค การอภิปรายวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอภิปรายที่ไม่ต้องลงมติและเป็นการแสดง เสนอแนะ ต่อฝ่ายบริหารนะครับมีหลายเรื่อง ที่ผู้คนเขากล่าวถึง ความไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาล ซึ่งทุกครั้งที่นายก ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลได้ยิน ควันมันจะหกออกหู แล้วก็แก้ตัว พอมีเรื่องใหม่มาเรื่องเก่าก็จางหายไป วันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังจะพูดให้ฟังนะครับ มันเป็นความเป็นความตายของประชาชน ประชาชนที่เขาต้องมีอนาคต อันยืนยาว โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนทั้งหลาย วันนี้เขามองไม่เห็นอนาคตของเขา บางคนถึงขนาดเรียกว่า ท่าน ปล้นอนาคตของเขาไป วันนี้ ผมคงไม่มีเวลาที่จะอธิบาย ได้ทุกเรื่อง ดังนั้นผมขอ พูดถึงเรื่องอนาคตของ เยาวชนของเรา ที่ถูกสร้างภาระหนี้สินไว้ก็คือตัวท่านนั่นแหละเป็นผู้สร้าง เพราะท่านไม่เคยบอกเลยว่าในอนาคต จะหาเงินมาใช้หนี้ก้นก้อน โตนี้ได้อย่างไร ท่านเป็นนายกคนแรกที่สร้างหนี้สินมากที่สุด ท่านเป็นนายกคนแรกที่บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับหนึ่งของโลก ท่านเป็นนายกคนแรกที่ยึดอำนาจแล้วโดนประชาชนที่อายุน้อยที่สุด ระดับประถมมัธยมเยาวชนฟันน้ำนม มาขับไล่ท่าน แม้ท่านจะมีการอ้างว่ามีคนอยู่เบื้องหลังแต่ ท่านอย่าลืมนะครับว่า ขนาดลูก ของสส ของพรรคแกนนำที่หนุนท่านอยู่นะครับ และ ลูกของสวบางท่าน ยังออกมาไล่ และปรับทัศนคติของพ่อของเขา ให้กลับไป ให้เข้าไป กับโลกยุคใหม่ การเป็นคน ยุคใหม่นั้นไม่ได้หมายความว่า คนนั้นจะต้องมีอายุน้อย หรือคนอายุมาก คนยุคใหม่ไหมก็คือ คนที่ เขาต้องเข้าใจโลก ไม่สำคัญที่อายุ โลกยุคนี้มันไปถึงไหนแล้ว ต้องรับฟังความเห็นของคนรอบด้าน แต่วันนี้ใครมาคัดค้าน ท่านก็ทำท่าไม่พอใจ ชี้หน้าโยนเปลือกกล้วยใส่บ้าง ที่สำคัญครับที่สุดครับ คนรุ่นเก่ามักจะเสพติดอำนาจจนมึนเมา คิดว่าประเทศไทยนี้ ไม่มีฉันเดินต่อไม่ได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคนหลงตัวเองหรือคนบ้าอำนาจนั่นเอง วันนี้ ผมจะมาเสนอแนะเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จริงๆเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนั้นเมื่อกี้ท่านมิ่งขวัญก็ได้พูดไปเยอะแล้วนะครับ ที่ซ้ำๆเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเจ้าสัว วันนี้ท่านบริหารชาติ จนเกิดเจ้าสัวรายใหม่ขึ้น ไม่ว่าจะด้านพลังงานด้านธุรกิจผูกขาด เพราะการผูกขาดนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานหรือด้านอื่นๆในเมื่อไม่มีคู่แข่งแล้วเขาถึงต้องมี กฎหมายป้องกันการผูกขาดไงล่ะครับ
เชิญครับ
ท่าน ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ผมมาเสนอแนะเรื่องของการแก้ปัญหา ทางเศรษฐกิจนะครับ เรื่องการแก้ปัญหา เศรษฐกิจก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าสัวทั้งหลายนะครับ วันนี้ ท่าน นายกบริหารประเทศเนี่ย จนเกิดเจ้าสัวรายใหม่ ไม่ว่าจะพลังงานด้านธุรกิจผูกขาด เพราะการผูกขาดนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานหรือด้านอื่นๆครับ ในเมื่อไม่มีคู่แข่งแล้วเนี่ยก็เป็นการผูกขาดฉะนั้น เขาจึงต้องมีกฎหมายป้องกันการผูกขาด ครับ วันนี้กฎหมายด้าน การผูกขาดนั้นผมยังไม่เห็น ลงโทษใครสักคนเลยทั้งๆที่มีกฎหมายอยู่นะครับ ในรัฐบาลชุดนี้ของท่านนั้น ท่านดูนะครับว่าความเจ็บปวดรวดร้าวของเรานั้น คนจนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งทั้งที่ท่านเคยบอกว่า คนจนจะหมดไปในประเทศไทยภายในปีหกหนึ่งนี่ปีหกสามจะถึงหกสี่แล้ว แต่คนจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คนรวยก็รวยขึ้น จนจำอะไรไม่ได้เลย แล้วท่านยังมีความสุขอยู่กับการบริหารตรงนี้ได้อย่างไรครับท่านนายก ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นนายกคนจนของพวก เรานะครับ แต่ช่วยเป็นนายกที่มีวิสัยทัศน์ ในการที่จะเฉลี่ยโอกาสและความมั่งคั่งให้อยู่กับคนทั่วไป อย่าผูกขาดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ข้อนี้ เดี๋ยวท่านต้องตอบด้วยนะครับผม ต้องอยากการให้ท่านตอบเรื่องนี้ เรื่องต่อไปครับ ท่านบอกว่าท่านจะเปลี่ยนท่าทีตัวเองเป็น new normal ท่านฝืนยิ้มได้ไม่ถึงสามนาที นะครับ จะ old normal หรือว่า new normal นั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าการ adaptation ก็คือการปรับตัวไม่ใช่ปรับตัวเองนะครับอย่างที่ท่านเข้าใจ ท่านต้องปรับทั้งระบบ คนไทยเขาอยากรู้ว่าที่ผมถามนี่นะครับที่ท่านสร้าง หนี้ขึ้นมา ท่านจะหารายได้ ที่ไหนมาจ่าย ถ้าท่านบอกว่าหมดปัญญา นะครับท่านก็ ปล่อยให้คนที่มีปัญญาเข้ามาเถอะครับ อย่าไปขวางทางคนอื่นเลย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ คนทั้งโลก ที่เคยไปมาหาสู่กันปรากฏเกิดโควิดในสิบเก้า ปริมาณทั้งหลาย ก็ลดลงการค้าขายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ก็ถดถอยในการที่จะพบกันระหว่างคนกับคน เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจึง เป็นเรื่องที่จำเป็น ถึงวันนี้ ประชาชนทุกคน ต้องมีโอกาสเข้าถึง แต่วันนี้โครงสร้างแอปพลิเคชันนั้น มันอยู่กับคนระดับบน คนระดับล่างชาวบ้านยังไปไม่ถึง มันจึงเกิดช่องว่างอีกเหมือนกัน นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่ เรื่องของ อุตสาหกรรม นะครับ ทุกวันนี้ ย่ำย่ำแย่ คนตกงานโรงงานปิด นะครับ ทั้งหมดนี้ เพราะว่า ท่านบริหารประเทศนี้ แย่ ต้องบอกว่าแย่ ทำให้คนย้ายฐานการผลิตอย่างที่เมื่อกี้ตรงกับท่าน มิ่งขวัญนะครับก็คือย้ายฐานไปอยู่ ที่เวียดนามมากมาย นะครับผมอยู่สมุทรปราการเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ย้ายไปเยอะเลย นะครับ แต่ว่าการผลิต มีอยู่อีกสอง ตัวก็คือ เกษตรและการท่องเที่ยวสองตัวนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนไทยโดยตรง ได้อย่างเต็ม กำลัง นะครับ พอดี เรื่องที่จะพูดหลายเรื่องตรงกับท่าน <laughs> มิ่งขวัญผมเลยต้อง ข้ามไปก่อนนะครับ การที่เรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอย อย่างรุนแรงเกิดขึ้น นั้นเป็นการซ้ำเติม อันเนื่องมาจากการย้ายฐานการผลิตอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า ท่านบอก ถึงแม้ว่าท่านจะยกที่ดินให้กับ คนมาลงทุนนั้นเก้าสิบต่างชาติเก้าสิบเก้าปี นะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆเกิดขึ้น แล้ว คณะกรรมการส่งเสริมสิทธิ พิเศษนั้น ทุกอย่าง อย่าลืมนะครับ ทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่นี้เขาก็ดูโอกาสดูหลายๆเรื่องดูการบริหารดูความมั่นคงเรื่องของ เอ่อการเมือง นะครับดู ความสามารถในการบริหารประเทศ ของผู้นำ นะครับฉะนั้นเขาถึงย้ายฐานนะครับ สิ่งเหล่านี้ ท่านจะแก้ไขอย่างไร ผมไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาไอ้ โรงงานอุตสาหกรรม ทำไม่ดีนะครับไม่ใช่ครับ แต่ที่ไม่ดีนั้น เพราะนโยบาย ของรัฐบาลต่างหาก ท่าน ถ้าท่านสามารถที่จะไม่สามารถปรับปรุงไม่สามารถจะแก้ไขได้ผมแนะนำว่า ท่านต้องส่งต่อในสิ่งดีๆให้กับสังคมถ้า ไม่ใช่ก็ อย่าอยู่จนรากงอกเลยนะครับทุกวันนี้ ต่อมาครับเรื่องการเงินของประเทศโดยเฉพาะ ผลกระทบจากการปรับตัว ที่เรียกว่า อะควาดิเดียม ของสกุลเงินดอลลาร์ก็ดี สกุลเงินเยนก็ดี เงิน อี ยู หรือเงินหยวน ทุกสกุลเขาปรับตัว แล้วทีนี้การปรับตัวของสกุลเงินต่างๆนั้น อันเนื่องมาจากผลกระทบทางการเมือง เศรษฐกิจ ในแนวนโยบายทั้งหลาย ท่านจะตอบว่าประเทศไทยไม่กระทบคงไม่ได้ ถ้าพูดอย่างนั้นก็เท่ากับว่าท่านโกหกพวกเรา วันนี้ผมยังไม่เห็นว่าการดำเนินการใดๆระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ย ที่จะออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เพราะการใช้วิธีการเดิม ที่เรียกว่า อันนี้ manipulate นะครับ ก็คือการจัดการที่เรียกว่าบางครั้งก็บอกว่าได้บางครั้งก็บอกว่าไม่ได้นั้น มันไม่ work แล้ว อีกต่อไปนะครับ วิธีการเดิมของ การมี ยุทธศาสตร์ทางการเงิน มันจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น อย่างยิ่ง แต่เรื่องยุทธศาสตร์การสืบทอดอำนาจนั้นเนี่ยอันนี้ผมเชื่อ ฝีมือท่านครับ ท่านทำได้อยู่แล้ว ทำมาจนวันนี้บ้านเมืองผุพัน แตกแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่า ผมถึงบอกว่าเสรีภาพประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหัวใจสำคัญที่จะแก้ไขปัญหา ท่านเป็นคน ที่เหมือนฟังนะครับ แต่ไม่ได้ยิน เพราะ ฉะนั้นถ้าใครบอกว่าท่านไม่ฟัง ผมก็เถียงนะครับ ว่าท่านฟัง แต่ท่านไม่ได้ยิน ท่านดูสิครับ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศจีน ญี่ปุ่น และอีกหลายๆประเทศเขาตื่นตัวกัน เดี๋ยวนี้เขามีคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับ อย่างจีนเนี่ยเขาปรับตัวที่ผมบอกว่ามัน adaptation นั้นเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อไม่ให้ตกขบวนเขาก็สร้างเงินหยวนขึ้นมาในเวอร์ชั่นของ digital money หรือดิจิทัลหยวน นะครับ โลกเขาไปไกลมากแล้ว แต่ ท่านนายกครับ ท่านยังมองอะไรที่มันคับแคบจนเกินไป เราก็จะมองไม่เห็นทั้งหมด เรื่องการเกษตรวันนี้ หมูเห็ดเป็ดไก่ อยู่ในวงจรของเจ้าสัวทั้งหมด นะครับ เรื่องการพาณิชย์ การค้าขายเบ็ดเตล็ดหรือสินค้า หรือว่าพวกสินค้าคอน sumer ทั้งหลายนะครับ จากชุมชนที่จะปีนป่ายขึ้นมา เพื่อจะมาอยู่ห้องแถว เพื่อจะมาสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศ ก็อยู่ในมือของกลุ่มเจ้าสัวจนหมดเกลี้ยงแล้ว และท่านทราบไหมครับว่า ร้านขายสินค้าคอน sumer ทั้งหลาย วันนี้มีส่วนแบ่งกันตลาดอยู่ในมือของเจ้าสัวไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ท่านชี้แจงด้วยนะครับว่าจริงไหมครับ แล้วผมก็อยากรู้ว่า กฎหมายโดยเฉพาะ ที่ดูเรื่องส่วนแบ่ง เหนือการตลาด และก็พรบเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคนั้น เรื่องกฎหมายต่างๆนั้น ผมยังไม่เคยเห็น ท่านจัดการกับเจ้าสัวคนไหนได้เลยนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ผมนี่อนาจใจจริงๆ ผมขอยกตัวอย่างกรณีของถ้ำหลวงนะครับ ผมเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์นี้เองครับ ผมเห็นชาวบ้านเขาช่วยกันเทปูน ทำลานอเนกประสงค์เพื่อเป็นที่จอดรถและขายของ เพราะรัฐบาลได้ประกาศว่า จะนำงบประมาณมาพัฒนา โดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องทำ Facility Study ศึกษาสิ่งความ สิ่งอำนวยความสะดวก แล้วสุดท้ายมาจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่เห็นวี่แววของงบประมาณทั้งหลาย ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสิ่งที่รัฐบาลได้รับปากไปแล้วนั้น ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย พอช่วงนี้ฝนตกหนักโคลนเต็มไปหมด ขาดการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ผมพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ เพราะมัน พิเศษกว่าถ้ำอื่นๆทั่วโลก สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี สื่อทั่วโลกเขาได้โฆษณาให้เราติดต่อกันไม่ต่ำกว่า สิบ วัน ยี่สิบ วัน ในการที่ เด็กติดถ้ำจน เป็นที่ที่มีชื่อเสียง เรายังไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย จู่ๆโอกาสก็มีมาถึงแทนที่รัฐบาลจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวธรรมชาติ เป็นแหล่งศึกษา เป็นแหล่งสำหรับ การเรียนรู้ของคนทั่วโลก แล้วก็ปีปีหนึ่งมีคนมาเที่ยวเป็นล้านล้านคน ทั้งที่ท่านเคยรับปากว่าจะ ให้งบประมาณไปพัฒนา แต่จนถึงป่านนี้ท่านก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เรื่องท่องเที่ยว ที่ท่านมีแต่แจกเงิน แจกเงิน แล้วก็แจกเงิน ท่านเคยคิดวิธีการอื่น ที่มีวิสัยทัศน์ ดีๆบ้างไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะขอเสนอแนะให้ท่าน ทำเพื่อเป็นผลงานชิ้นโบแดงได้ บ้างนะครับซึ่งตั้งแต่ท่านเป็นนายกมายังหาไม่เจอเลยนะครับ วิธีง่ายๆครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมในนามพรรคเพื่อชาติจึงอยากจะ ชี้ทางออกบอกทางให้ เอาบุญว่ารัฐบาลเปลี่ยนจากการแจกเงิน นะครับ โดยตรง มาเป็นการ มอบงบประมาณให้กับ อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่ง ครอบคลุมไปทั่วประเทศนะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศนั้น รัฐบาลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อไปนี้นะครับขับ เคลื่อนเศรษฐกิจก็คือหนึ่งกทมสองพัทยาสามอบจมีเจ็ดสิบหกแห่ง เทศบาลนครมีสามสิบแห่งเทศบาลเมืองมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแห่ง เทศบาลตำบลมี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แห่ง อบตมี ห้าพันสามร้อยสาม แห่ง รวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับมี แปดพันแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ แทนที่รัฐบาลจะแจกเงินให้กับประชาชนไปเที่ยวก็ให้รัฐบาลอนุมัติให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ จัดอบรมสัมมนาให้กับประชาชน ไปนอกเขตจังหวัด ได้ ไม่น้อยกว่าปีละสองครั้ง เพราะทุกองค์กร มีงบประมาณที่รัฐบาล ให้อยู่แล้ว อาจจะปีที่ผ่านไปนี้เพราะว่าเราไปลด ภาษีเงิน ได้ท้องถิ่นเนี่ยทำให้ท้องถิ่นนั้นขาด นะครับคือที่เรียกว่าถังแตกนั่นแหละ นะครับ ก็ การควบคุม เงิน ก็สามารถที่จะควบคุมได้โดย องค์กร นั้นๆนะครับสภาองค์กรนั้นๆแล้วก็สตง ก็คอยควบคุมกันอยู่แล้ว ให้เป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ อยู่ในกรอบ ไม่ต้องไม่ให้ คนที่ไปนั้นซ้ำๆแต่ละ จังหวัดนะครับ โดยให้หัวคะแนนของตัวเอง ไปอย่างเดียวนะครับต้องกระจายไปให้ทั่ว นะครับ ในการที่ไปอบรมสัมมนา แต่ละครั้งนะครับให้องค์การบริหารส่วน ท้องถิ่นนั้น แต่ละแห่งอนุมัติเงินให้ผู้ เข้าอบรมเนี่ยคนละ สองพัน เพื่อไปใช้ซื้อสินค้าของฝากจาก ท้องถิ่นกลับบ้านก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมากมายในทุกท้องถิ่น ท้องที่นะครับ โดย ไม่ใช้เงินเข้ากระเป๋า ของ พวกเจ้าสัวนะครับท่านประธานเคารพครับอานิสงส์แผ่ ไพศาลไปทั่วประเทศมากมาย มหาศาลโดยคนไทยเพื่อคนไทยอย่างแท้จริง ในสุดท้ายครับ ผมอยากจะกลับเรียนว่า เมื่อปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นคนที่จะแก้ต้องมีวิสัยทัศน์ ต้องรู้ต้นตอปัญหา
ไม่นั่น
คนแก้ต้องมองปัญหาให้ออก ต้องบอกคนแก้ให้ได้ ต้องใช้วิธีการให้ถูกต้องเหมาะสม นะครับทุกปัญหาย่อมมีทางออกแต่อย่าทำทุกทางออกมีแต่ปัญหาเท่านั้น ท่านนายกครับทำได้ไหมครับ ถ้าทำไม่ได้ท่านก็อย่าอยู่ต่อไปอีกเลยครับ ให้คนอื่นเข้ามาทำแทนอย่างน้อยที่สุด ให้พี่ใหญ่ของท่านนะครับ พี่ป้อมมาทำแทนก็ยังดีกว่าขอบคุณครับ